ดนึงนะว่าตอนนี้มีการขยับเคลื่อนใหญ่บ้างนะครับ บี ที ซี อันดับหนึ่ง อี ที เอช อันดับสอง อันนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ยู เอส ดี ที อันดับสาม Stablecoin นะครับอันดับสี่ยังคงเป็น บี เอ็น บี นะน่าสนใจนะ บี เอ็น บี ยังอยู่ใน สิบ อันดับแรกนะครับ เอ็กซ์ อาร์ พี Solana ครับทำผลงานได้โคตรดีที่ผ่านมานะฮะก็เจ็ดวันที่ผ่านมาบวก เก้าเปอร์เซ็นต์ คนเดียวก็เป็นเหรียญที่ดีต้นๆเลยนะฮะไอ้บวกไป ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคือมากน่าจะมากเกือบที่สุดนะของของในนี้นะครับแต่ว่าตัวที่ทำผลงานได้ดีกว่าแล้วก็ดีกว่าสุดๆในรอบเจ็ดวันที่ผ่านมานี่ฮะ เอ ดี เอ เอ ดี เอ เหมือนจะมาแล้วหรือเปล่านะหลายคนบอก เอ ดี เอ มาแล้วนะ Cardano มาแล้วนะบวกไปที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะในรอบเจ็ดวันที่ผ่านมาทุกคนบอก Cardano มาแล้วพี่นะกระโดดมาที่เจ็ดอ่ากันอันดับแปดนะครับในขณะที่ทิ้ง Polkadot นะ Dot นี่ก็ยังซึมๆหน่อยนะแต่ Dot ว่าไปว่ามาเนี่ยเจ็ดวันที่ผ่านมาก็บวกไป สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อยู่เหมือนกันนะก็ถือว่าเป็นเหรียญที่บวกเยอะเนาะงั้น Cardano เนี่ยมีความคาดหวังไว้พอสมควรว่าจะ break through ได้นะครับ Cardano เนี่ยเป็นเหรียญที่วิ่งยากมากเลยนะบอกไว้ก่อนถ้าใครเล่นมาก็จะรู้ๆอยู่นะฮะแต่บทเขาจะวิ่งก็จะวิ่งเยอะนะไม่ไม่ใช่น้อยนะวิ่งเยอะนะเคยเห็นตอนที่วิ่งไปที่ระดับหลักร้อยไหมร้อยบาทร้อยขึ้นขึ้นเลยร้อยไปนะผมเชื่อว่ายังมีเพื่อนๆหลายคนติดดอยอยู่แถวนั้นนะฮะก็เดี๋ยวก็รอดูว่าจะวิ่งกลับไปได้ไหมนะครับ adoption เขาก็ทำงานอย่างต่อเนื่องแหละนะผมอะมีโอกาสสัมผัสกับทีมงานเขาเยอะนะฮะเอ่อก็รู้สึกว่าเขาก็อันนี้ส่วนตัวนะเวลาเราคุยกันส่วนตัวเขาไม่เคยชวนผมซื้อเหรียญเลยนะเขาไม่เคยชวนผมซื้อบอกว่าถือเลย Cardano นะ เอ ดี เอ อะไรเงี้ยนะทั้งๆที่เราก็คุยกับระดับสูงๆในในโปรเจกต์แล้วนะก็โอเคเขาไม่เคยชวนแม้แต่คำเดียวนะฮะก็อันนี้เล่าให้ฟังมาแชร์ประสบการณ์เขาก็โอเคก็โอเคเขาก็คุยแต่เรื่องของ adoption อย่างเดียวนะคุยแต่เรื่องของการพัฒนาตัวเหรียญอย่างเดียวส่วนราคาเขาก็มักจะพูดเสมอว่า let it be <laughs> ปล่อยให้มันเป็นไปของมันนะเดี๋ยวมันก็จะเดี๋ยวมันก็จะดีเองมั้งนะฮะอืมแล้วก็เอ่อล่าสุดเนี่ยผมก็มีติงติงเข้าไปเรื่องของเอ่อเรื่องของโปรเจกต์นะก็เป็นเดี๋ยวเรียกว่าติงแล้วนะแลกเปลี่ยนกันแล้วกันนะผมนี่ขึ้นได้นะในการประชุมวันก่อนผมก็มีพูดถึงบอกว่าเออจริง Cardano เนี่ยก่อนหน้านี้เราก็เน้นเรื่อง research เนาะ research เยอะเลยนะแล้วก็ research เนี่ยมันมักจะเป็น research ที่มันอยู่ในห้องแลบอ่ะเอ้ยอยู่ในตรงนั้นอ่ะแล้วมันทำอะไรในโลกความเป็นจริงไม่ได้นะก็อาจจะต้องเอ่อ Cardano เนี่ยหลังจากนี้ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยอาจจะต้องกลับมามองเรื่อง adoption ที่มันเป็นเอา business นำไหมนะฮะเพราะว่า tech คุณเยอะแล้วนะฮะคุณ public paper ไปก็เท่านั้นมันก็เป็นแค่ paper แล้วมันก็ไม่ถูกเอามาใช้งานจริงเอา business นำแล้วคุณก็เอา paper ที่คุณทำไว้เยอะแยะเนี่ย public ไปเยอะเนี่ยเอามาจับนะฮะผมเชื่อว่า Cardano อาจจะได้เปรียบก็ได้นะอะไรเงี้ยเขาก็เขาก็ดูเหมือนจะจะโอเคกับความคิดนี้นะเพราะมันก็มันก็เป็นแนวคิดที่อาจจะต้องทำแล้วล่ะเพราะว่าที่ผ่านมาทำแต่ research แล้วมันมันยังไม่พิสูจน์อะไรมากมายนะเอากรุณาเอาไอ้ที่มันเป็น research เนี่ยเอามาทำให้มันเป็นจริงก็จะดีนะครับงั้นการทำธุรกิจต้องเอาธุรกิจนำนะอย่าไปเอา tech นำเอา tech นำมันเจ๊งกระบงหมดนะถ้าตั้งเป้าว่าธุรกิจนี้จะต้องทำ เอ็น เอฟ ที แค่นี้ก็ผิดแล้วนะฮะ ต้องตั้งเป้าว่าจะช่วยเกษตรกรหรือจะช่วยอะไรบางอย่างก็ตั้งไปก่อนนะแล้วก็ดูซิว่ามันมีถ้ามันต้องใช้ เอ็น เอฟ ที ก็ต้องใช้ ถ้ามันไม่ต้องใช้ก็ต้องไม่ต้องใช้นะฮะต้องต้องคิดแบบนั้นไปเลยนะประมาณนั้นแต่อย่าไปปักธงว่าต้องใช้ ถ้าปักธงต้องใช้เนี่ยทิศทางหางเรือมันจะเสียหมดเลยนะฮะประมาณนี้อ่ะมาสู่ข่าวที่น่าสนใจวันนี้แล้วกันนะนี่คือเหตุผลหนึ่งเลยที่ทำให้ บี ที ซี เด้งขึ้นไป แต่ว่ายังไม่ได้เบรกขึ้นไปอะไรมากมายนะแต่มีความพยายามที่จะขึ้นไปทดสอบตัวแนว สี่หมื่นห้าพัน นะครับข่าวที่หนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องนี้เลยนะมีการ list ครับเอาอีกแล้วนะ ดี ที ซี ซี เนี่ยเป็นเรื่องดราม่ามากๆคราวที่แล้วเนี่ย ดี ที ซี ซี มีการ list BlackRock จำได้ไหมแล้วก็โอ้โหกราฟขึ้นเลยทุกคนแบบมาแล้วเว้ย อี ที เอฟ มาแน่นอนนะขึ้นยาวไปไกลถ้าคุณจำกันได้นะเรื่องของการ list ไว้ในเว็บไซต์นะครับล่าสุดครับนี่ฮะ Fidelity ก็โดน list ด้วยนะครับ เอฟ บี ที ซี ก็ list อยู่ในเว็บไซต์ ดี ที ซี ซี ด้วยนะครับกะปั่นเต็มที่ผมนะมองไปทฤษฎีสมคบคิดมากกว่านะเพราะอีเว็บไซต์เนี่ยเอาถามจริงเหอะเอาขึ้นไปเนี่ยก็ไม่ได้มีผลนะไม่ได้การันตีว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านแต่อย่างใดเลยนะแต่คนที่เอาขึ้นเว็บไซต์เนี่ยแน่นอนฮะรู้ไทม์ไลน์ว่าตัวเองจะเอาขึ้นเมื่อไหร่ถูกปะจะเล่น short จะเล่น long เนี่ยในระยะสั้นเนี่ยผมว่าไอ้คนเอาขึ้นเว็บไซต์นี่แหละนะสำคัญที่สุดเลยนะฮะแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดครับพอ Fidelity นะฮะอยู่ list อยู่ในเว็บไซต์เนี่ย บี ที ซี ก็ขึ้นแต่อาจจะขึ้นไม่เยอะนะเพราะว่ามันโมเมนตัมมันสูงพยายามจะขึ้นไปทดสอบ สี่หมื่นห้าพัน แต่สุดท้ายมันพิสูจน์เห็นแล้วว่าไม่ไหวนะแต่จะไปต่อหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจตอบยากความน่าสนใจของเรื่องหนึ่งเลยที่วันนี้อยากจะเล่าเนี่ยคือเรื่องนี้นะนี่คือ memo นะ memorandum memorandum เนี่ยจะเรียกว่าเปิดเผยมาสู่สาธารณชนแล้วกันนะจะเรียกหลุดหรือจงใจหลุดหรืออะไรก็ว่าไปไม่รู้มันเป็นเอ่อเอกสารที่ Fidelity เนี่ยใช้ในการประชุมกับกลต.สหรัฐเรื่อง Bitcoin อี ที เอฟ โอ้คิดดูดิเอกสารโคตรสำคัญเลยนะมันก็หลุดออกมาให้พวกเราได้อ่านนะฮะก็ไม่รู้ว่ามันมีความพยายามจะให้เรารับรู้อะไรบางอย่างไหมนะงั้นเวลาคุณอ่านก็ต้องเผื่อใจอะไรไปบ้างนะฮะเข้าใจความหมายเนาะไปลองไปดูเอกสารนี่คือเอกสารที่เขาใช้คุยกันระหว่าง Fidelity กับกลต.สหรัฐนะครับเราไปดูหน้าปกหน่อยนี่ Bitcoin อี ที เอฟ Flow เอ่อ Workflow นี่มีการมีการแจกแจง Workflow ให้กับกลต.สหรัฐดูด้วยนะครับว่า อี ที เอฟ Workflow ของ Fidelity จะหน้าตาเป็นอย่างไรเนี่ยผมก็เพลิดเพลินเลยตั้งแต่ตอนประมาณตีห้าแล้วนะนั่งอ่านเนี่ยนะฮะความใจความสำคัญอยู่ที่ไดอะแกรมนี้นะเดี๋ยวผมพาไปดูไดอะแกรมนี้นี่ครับไดอะแกรมการ create เหรียญการ create อี ที เอฟ และการ redeem เห็นไหมคุณอ่านเห็นไหม redeem กับ create create ก็คือการสร้าง อี ที เอฟ นั่นเองนะกระบวนการการสร้างมาเรามาไล่กันทีละสเต็ปกันว่าแต่ละกระบวนการสร้างคืออะไรนะฮะกระบวนการที่หนึ่งครับนี่ครับคือหมายเลขหนึ่งตรงนี้คุณเห็นไหมหมายเลขหนึ่งตรงนี้นี่ตรงนี้นะฮะกระบวนการที่หนึ่งคือการ request ครับคือมีคนอยากจะซื้อ อี ที เอฟ ว่างั้นเถอะนะครับ อี ที เอฟ Market Maker นะครับ request เอ พี To facilitate in kind of create for อี ที เอฟ share นะครับ หลังจากที่คุณกดไปสั่งซื้อ เอ่อ อี ที เอฟ จากไม่ว่าจะเป็นในที่นี้คือ Fidelity นะ Fidelity เนี่ยก็จะมีการทำคำสั่งนะครับเขาเรียก request เอ พี นะส่งมาบอกตอนนี้ market หรือตอนนี้ตลาดเนี่ยอยากที่จะซื้อละนะอยากที่จะซื้อ Spot Bitcoin อี ที เอฟ ว่าไปนะฮะก็ส่งมาที่ เอ พี Agents นะ เอ พี Agent เนี่ยเป็น broker dealer register ไว้นะครับ เอ พี Agents เนี่ยก็จะส่งลงมา ส่งคำสั่งลงมาเป็นอันดับที่ สอง นะครับ place kind of order นะ create order ก็ใส่ order ลงมาว่าเขาจะมีการซื้อ Spot Bitcoin อี ที เอฟ นะจ๊ะ ส่งไปให้ตัว transfer agent นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยอันที่สองเนี่ย เอ พี place a kind of create order นะ ก็คือหลังจากได้รับ order มาก็เปิดใบ order นะ เปิดใบ พี โอ ว่างั้นเถอะ แล้วก็ส่งต่อไปนะครับ transfer agent ส่งให้ transfer agent transfer agent ก็ส่งต่อไปอีกครับ บอกให้ อี ที เอฟ issue เนี่ยสร้างคำสั่งนะการไปสั่งซื้อ a kind of order นะครับ อี ที เอฟ market entity requesting order นะครับ ก็ส่งต่อไปให้ อี ที เอฟ issuer ก็คือคนที่จะมีหน้าที่ออก อี ที เอฟ นั่นเอง นี่คืออันดับ สาม นะนั่นเกิดขึ้นพร้อมๆกันนั่นแหละ สาม กับ สี่ เนี่ย สาม เกิดปั๊บ สี่ ก็เกิดเช่นเดียวกัน เอ พี agent นอกเหนือจากส่งคำสั่งมาให้ตัว transfer agent ในการ issue ตัวตัว อี ที เอฟ แล้วเนี่ย ก็ยังส่งคำสั่งไปให้ broker dealer เพื่ออะไรครับ เพื่อทำการไปสอย Bitcoin เนี่ยไปซื้อ Bitcoin มาจริงๆนะก็คือทุกครั้งที่คุณซื้อ อี ที เอฟ เขาจะต้องมีการเก็บ Bitcoin จริงๆนะครับเขาก็ส่งไป broker dealer แล้วก็ไปควานหา Bitcoin นะฮะจะราคาอะไรไม่รู้แต่ต้องไปเอามา หลังจากนั้นครับคำสั่งการส่งซื้อก็จะเป็นตลาดละนะฮะ อี ที เอฟ Market Maker ก็มีหน้าที่ไปช้อปปิ้งฮะไปสอย อี ที เอฟ มาจากตลาด พอสอยเสร็จปั๊บ ส่งมาเก็บอยู่ที่ Bitcoin Custodian นะเดี๋ยว Custodian เนี่ยก็จะดูแลโดย Fidelity เช่นเดียวกันนะ Fidelity ก็จะทำหน้าที่ซื้อ อี ที เอฟ แล้วก็เก็บ Custodian ให้ลูกค้าด้วยนะครับ พอเก็บกับ Bitcoin Custodian แล้วเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยก็จะ confirm order กันว่าตอนนี้ได้ Bitcoin มาแล้วนะ ไป mapping กันระหว่าง Bitcoin อันนี้มันของใครกันแน่นะ เอามา map ตัวกันนะฮะ ก็ map map กันเรียบร้อยฮะ ก็ สาม กับ สาม กับ หก ก็มาเจอกันที่บล็อกนี้นะ confirm order map ระหว่างตัว issuer ที่เป็นเอกสารกับตัว Bitcoin จริงนะว่ามี Bitcoin จริงๆ หลังจากนั้นฮะก็มีการ release อี ที เอฟ share นะครับ ก็กดไป อี ที เอฟ share แล้วก็ walk market อี ที เอฟ custody อีกทีหนึ่งเมื่อกี้เก็บ Bitcoin custodian แต่ว่าไอ้ตัวตัวเอกสารเนี่ยนะตัวตัวที่ออกมาเป็นใบสั่งซื้อเนี่ยว่ารับรองว่าคุณซื้อเนี่ยก็ต้องมาเก็บที่ตัว อี ที เอฟ custodian อีกทีหนึ่งก่อนจะ feed กลับเข้าไป อันนี้คือ loop เต็มๆนะของ Fidelity ที่ไปยื่นต่อกลตสหรัฐคิดดูเอกสารชุดนี้มันหลุดออกมา แล้วก็เอกสารนี้เขียนว่า for explanatory purpose only เอาไว้ใช้อธิบายเฉยๆนะ ไม่ได้เป็นจริงๆ แต่ผมเชื่อว่าสุดท้ายมันก็เป็นประมาณนี้แหละนะฮะ ไม่ได้ผิดแปลกไปมากกว่านี้ อ่ะ อันนี้คือกระบวนการการ create กระบวนการการ redeem ก็คล้ายๆกันนะ คงไม่อธิบายอะไรเยอะนะ ก็เหมือนเดิมแหละนะ ก็ส่งคำสั่งมา broker deal ว่าจะให้ให้ทำการขายไอ้ส่วนขายก็ไปขาย ส่งไปที่ตลาดตลาดก็ขายจริงนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็ดำเนินการเรื่องเอกสารว่าจะถอดถอนตัว อี ที เอฟ ออกแล้วนะครับ แล้วก็นำไปสู่การถอย บี ที บี ที ซี ออกมาจากตลาดนะประมาณนี้นี่คือแผนภาพที่ทาง Fidelity เข้าไปอธิบายต่อกลตสหรัฐนะอืม แล้วมันมาอยู่ในมือเราได้ยังไง นั่นน่ะดินะฮะนั่นน่ะดิ มันมันมีคนไปเอามาได้นะไม่ใช่เอาไปดาวน์โหลดมาอันนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ก็ไม่เอามาได้หรอกมันเอามาได้อยู่แล้วนะอันนี้มันอยู่ในเว็บไซต์ของกลตสหรัฐเลยเห็นไหมเอ่อพอเราเห็นภาพแบบนี้นะแล้วก็ทาง Fidelity ไปคุยหนักขนาดนี้นะก็ต้องบอกว่าพอหลายคนมองปั๊บโอ้โหนี่คุยกันลึกมากเลยนะว่าจะเคลมยังไงจะ issue ยังไงออเดอร์จะส่งยังไง ผ่านชัวร์นะฮะผ่านชัวร์อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ จริงเหรอวะ <laughs> ทุกคนตอนนี้กาวมากเลยผ่านแน่นอนนะฮะสำหรับ เอ พี เออน่าสนใจนะอืม สรุปนะฮะแผนภาพที่ละเอียดขนาดนี้หลายคนก็เริ่มคิดแล้วว่าโห โอกาสผ่านสูงมากนะพี่ถ้าเขาคุยกันขนาดนี้เนี่ยอืม ผมว่ามันผ่านนะผมว่ามันผ่านแต่ว่าแต่ว่าจะผ่านวันที่สิบหรือเปล่าอันนี้คือคำถามที่ทุกคนอยากรู้มากกว่าหรือที่ผมก็เองก็อยากรู้นะผมว่าตอนจบเนี่ยกลตสหรัฐเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะไปหยุดยั้งไอ้ตัว บี ที ซี เลยนะฮะ